สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้แต่ก็มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชายหลาย ๆ ท่านที่รู้สึกว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีโรคประจำตัวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมัน หรือว่าใครที่อายุยังไม่เยอะแต่ว่าเริ่มมีโรคประจำตัวแล้ว หรือว่าจะมีปัญหาเรื่องเพศ บางคนเนี่ยน้องชายของเรา โอ้โห คุณขาไม่สู้มือแล้ว อ่อนละทวยรวยแรงเหมือนคนหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะ แล้วก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์รักของแฟนของคุณเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าเซ็กของคุณนั้นไปไม่รอดนั่นเองนะคะ วันนี้ต้าก็เลยมีตัวช่วยดีๆนะคะ ที่จะมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชายหลาย ๆ คนด้วย เห็นไหมคะ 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 เขาอยู่ข้างหลังเรานี่เอง แต่ว่าถ้าเห็นไม่ชัด เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ ตัวนี้นั่นก็คือทะดานผลิตภัณฑ์นะคะ Mountain Bird Coffee ซึ่งต้องบอกว่า Mountain Bird Coffee ตัวนี้เนี่ย ในหนึ่งซองเขาจะอุดมไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดเลย ที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงฮอร์โมนทางเพศของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยที่หลักๆนะคะก็คือจะมีสมุนไพรนะคะที่มีชื่อเรียกว่าปลาไหลเผือกแล้วก็กระชายดำนะคะ รวมไปถึงเกากี้ด้วย ต้องบอกว่าสมุนไพรหลักๆเนี่ยต้องบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงไปกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศของเราทำให้เลือดของเราหมุนเวียนดีนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยใครที่เป็นมีโรคประจำตัว ตัวนี้นะคะก็จะเข้าไปช่วยกระตุ้นโกรทฮอร์โมนในร่างกายของเราทำให้ระบบภายในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ แล้วก็ใครที่ มีปัญหาตรงนี้ แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นโรคเบาหวาน อย่างที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันในร่างกายคุณสามารถทานตัวนี้ได้ เพราะว่า Mountain Bird Coffee นะคะเขาจะให้ความหวานแทนน้ำตาลโดยการใช้ซูคราโลสนั่นเอง ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าถ้ามีโรคเบาหวานเนี่ยคุณจะทานได้ไหมทานได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาตัวนี้อยู่ เอาตัวนี้ไปชงดื่มได้เลยนะคะ หรือใครก่อนที่จะ make love กับแฟนสาวของคุณ ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์รักลึกซึ้งเนี่ยคุณสามารถชงดื่มได้นะคะ ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์รักกับแฟนสาวของคุณ 30 นาทีก่อนมีเซ็กส์นั่นเองนะคะ ง่ายๆเองนะคะ แค่นี้ก็จะทำให้น้องชายของคุณที่ตายแล้วเนี่ยเขากลับมาฟื้นตัวสู้มืออีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์โอ้โห เอาลิ้นออกไปทิ้งก่อนเลย <laughs> ผลิตภัณฑ์ Mountain Bird Coffee ตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ